ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ามากินกันเลยจ้าไฟลุกเลยไฟลุกเลยแม่ต้องหลบหลบเลยเนี่ยกลัวไฟมาโดนหน้าแม่ นี่ให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวต้องไปปิดแอร์นิดหนึ่งบ้าง เนี่ยดูสิคุณผู้ชมกลัวมากเลยกลัวไฟมาโดนหน้าโดนเสื้อผ้าแม่ เห็นไหมปะไฟลุกเลย นี่เปิดแอร์อยู่เดี๋ยวไปปิดแอร์ดีกว่าบ้างมันจะได้ไม่ลุกใส่แม่ นะอุ้ยน่ากลัว อ่ะปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวไฟมาโดนหน้าโดนเสื้อผ้าเรา เพราะว่าลมแอร์มันเป่าไปทางนี้ไงมันก็จะไฟลุกน่ากลัวมาก มากินกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ชุดนี้100ชุดละ100ชุดละ100จ้า ใส่กระทะทองคำนะจ้า มีตีนไก่มีข้อไก่มีน่องไก่มีปีกไก่ ชุดละ100 บาทชุดละ100 บาทร้านแคนนาบิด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 อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 เป็นตึกแถว1คูหานั่งกินได้แล้วนะจ๊ะนั่งกินได้แล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้าชุดละ100ชุดละ100จ้า นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่ไฟลุกเลยเห็นไหมปะ นี่มาถ่ายตรงนี้อุ้ยไฟลุก ไม่กล้าเข้าใกล้เลยคุณผู้ชมกลัวเนี่ยขนาดปิดแอร์แล้วยังไฟลุกเลยนะ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกจ้า ตีนไก่ข้อไก่น่องไก่ปีกไก่ชุดละ100ชุดละ100ชุดละ100ก็จะมีอย่างนี้นะจ๊ะมีผักมีเส้นให้ต่างหาก กระทะหนึ่งกินได้4คนกิน4คนคนละ25 บาท มาเลยร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2เที่ยงถึง6 โมงเย็นเที่ยงถึง6 โมงเย็นมากินได้เลยจ้า โทรมาสั่งก็ได้นะจ๊ะค่ารถคิดตามระยะทางจาก Delivery 0816304622 หรือ Line @leena.gang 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 Line มีแอดนะคะ leena.gang @leena.gang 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 จ้าไลน์ชื่อข่าวโหดจ้า โทร 0816304622 ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2จ้า เดี๋ยวคนให้คุณผู้ชมดูนะ นี่ มันเนี่ยกลัวจะโดนไฟ ไฟมันลุกขึ้นมาท่วมกระทะนี่กระเทียมเจียวนะคะมีบะเต็งด้วยนะ กระเทียมเจียวใส่บะเต็งด้วยน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆเห็นไหมคะ เห็นตีนไหมคะเห็นตีนไหมคะ เห็นตีนไหมคะ น่ากินฝุดๆข้อไก่เห็นไหมคะเห็นข้อไก่ไหมคะอุ้ยกล้วยหล่นกล้วยหล่น มากินกันเลยค่ะมากินกันเลยค่ะเห็นปีกไก่ไหมคะปีกไก่ นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ100 เดียวเอง100 เดียวเองนี่มีเส้นให้ต่างหากนะมีผักให้ต่างหากนะคะ นี่ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 จ้า มากินได้เลยจ้า โทรมาสั่งไปกินที่บ้านก็ได้เดลิเวอรี่นั่งกินได้แล้วนั่งกินได้แล้วค่ารถคิดตามระยะทาง ชุดละ100ชุดละ100ชุดละ100จ้านี่ชุดละ100 บาท กินได้4 คนนะเนี่ย มีเส้นให้อย่างนี้นะเส้นให้อย่างนี้ด้วยมีผักด้วย อ่ะ ใส่ลงไปหน่อยผัก ต้องมีพริกแห้งทอดใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะ พริกแห้งทอดใส่ลงไป นี่ มะระใส่ลงไปมะระใส่ลงไปมะระใส่ถั่วงอกใส่ทีหลังเดี๋ยวมันไม่กรอบ นี่คุณผู้ชมเดือดฟุดๆเดือดฟุดๆเลยเห็นไหมน่ากินไหม เดือดฟุดๆเดือดฟุดๆเลยจ้าน่ากินไหมจ้า พริกทอด น่ากินไหมจ้าน่ากินไหมจ้า เดือดฝุดๆเห็นไหมจ้าเดือดฝุดๆเห็นไหมจ้า นี่เอาถั่วงอกใส่ลงไปเลยจ้า ถั่วงอกใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ยอร่อยน้ำแกงหวานฝุดๆอุ้ย นี่100 เดียวชุดละ100ชุดละ100ชุดละ100 บาทชุดละ100 บาท นั่งกินได้นั่งกินได้ชุดละ100 บาทชุดละ100 บาท จัดโปรโมชั่นนะปกติหม้อนี้180นะนี่ขายแค่100 เดียวขายแค่100 เดียวโปรโมชั่นโปรโมชั่น มากินกันจ้ามากินกันจ้า อันนี้เส้นหมี่ เส้นหมี่เราไม่ต้องใส่ลงไปในน้ำเดี๋ยวมันเละ แล้วก็ มากินกัน ใส่ลงในน้ำเดี๋ยวมันเละ นี่แม่ยังไม่ได้ใส่พริกนะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวไก่ลองใส่แบบ กินแบบว่าที่เรายังไม่ต้อง ใส่พริกดูที่ว่าเป็นยังไง ซดน้ำมันก่อน อร่อยเลยอ่ะเรียกว่าไม่ต้องเติมพริกเลยนะเอาเส้นใส่ก็ได้นะมันจะได้มีรสชาติ มาค่ะมาค่ะมา ค่ะ มากินเลยค่ะมากินเลยค่ะ มากินเลยค่ะ นี่คุณผู้ชม อุ้ย น่ากินอันนี้แม่ยังไม่ได้ใส่พริกนะลองกินแบบไม่ใส่พริกว่าน้ำมันอร่อยไหมน้ำมันอร่อยมาก น้ำมันอร่อยมากเลยนี่แม่ตักออกมาเนี่ย นี่ไงบอกแล้วว่า100กินได้4 คนนะเนี่ย100อะกินได้4 คน อันนี้ยังไม่ได้ใส่พริกเดี๋ยวเราลองแบบใส่พริกดู เพราะว่าเมื่อกี้มันล้นมันใส่พริกไม่ได้ไง เนี่ยพริกใส่ลงไป โอ้ยังเดือดปุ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 ดอยู่เลย ใส่พริกลงไป อันนี้พริกน้ำส้มตำเนี่ย น่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินพริกน้ำส้มตำค่ะเทลงไป เดือดปุดปุดเดือดปุดปุด เดี๋ยวชิมดูก่อน ว่าต้องเติม น้ำตาลเท่าไหร่เดี๋ยวเติมไปมันหวานไปชิมดูก่อน เดี๋ยวแม่ชิมดูก่อน ต้องใส่น้ำตาลหน่อย เผ็ดเปรี้ยวอะไรได้แล้วนะใส่น้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาลหน่อย น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก สูตรสมุนไพรยาสมุนไพรนะคะ19 ชนิดเนี่ย น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เดี๋ยวแม่ชิมก่อน Work แล้วอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวอันนี้ผสมลงไปก่อน พอมันไม่ใส่พริกแล้วแม่กินไม่ได้ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เต้มากินเลยเต้ มากินด้วยกัน ไม่ได้ขายทุกวันไงขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เต้ยังหาลูกจ้างไม่ได้ แม่รับสมัครลูกจ้างนะคะ ให้เดือนละ 30,000 30,000 จะได้เปิดขายทุกวัน นี่เนี่ยมีตีนมีตีนมีตีน นี่เนี่ยให้คุณผู้ชมดู นี่เนี่ยแซบเลยแซบเลย ร้านกูขายเหี้ย แทนที่จะเชียร์ร้านกูไปเชียร์ร้านอื่น นี่ร้านกูขาย ไม่มีกระดาษ เดี๋ยวไปเอากระดาษแป๊บนึง กระดาษทิชชู่หมด มันเลอะไง มันเลอะ มันหกเลอะเทอะหมด เดี๋ยวแม่ไปหยิบกระดาษทิชชู่แป๊บหนึ่ง มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ลูกชิ้นยืนกิน ลูกชิ้นยืนกินอ่ะชุดละ100ชุดละ100มี50ลูกนะชุดละ100มี50ลูก มีน้ำจิ้มให้ด้วยมีผักแหนมให้ด้วย มาได้เลยลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นยืนกิน กลัวไฟไหม้ เอากระดาษมาจะได้เตรียมเช็ดปาก มาคุณผู้ชม กินตีนไก่กินตีนไก่ข้อไก่ เนี่ยตีนไก่เห็นไหมคะ งบ กินไก่มันจะมีคอลลาเจน ร้านฉันขาย ใครจะสมัครเป็นลูกจ้างให้เดือนละ 30,000 นะจ๊ะ อ่ะแชมป์อ้าปากแชมป์ครับแชมป์ อ้าปาก เต้เต้อ้าปากเต้ อ้าปากอ้าปากตีนไก่โอ้ร้อน ตัวนี้หน่อยมันยังไม่ละลายในปากอันเนี้ย ตุน
ก็ถ้าอยู่พร้อมกันงั้นอย่างอื่นมันก็เละหมดเนี่ยตีนมันเหนียวสุด
ก็เอาเฉพาะตีนไงลูกลงไปตุนมัน
เพราะอย่างอื่นมันเริ่มเละแล้วเห็นไหม
อันอื่นใช้ได้เลย
ก็ใช่ไงไอ้นี่ช้าสุด
เอาออกมาตุนอีกรอบประมาณครึ่งชั่วโมง
ได้ มันเช็ดกระจกแล้ว
อร่อยแต่กล้องทำเก่งอร่อย หอมสมุนไพรเพราะเราใส่สมุนไพรทั้ง19ชนิด แล้วก็ มีมะระไงใส่มะระลงไปแล้วมันอร่อยเนี่ย จะใส่พริกทอดลงไปแล้วก็ใส่ผักเนี่ยเขาเรียกอะไรวะความจำไม่เสื่อม อร่อย อร่อยมากเลย จากกล้องเป็นคนทำไง ร้านกูขาจากกล้องทำ จากกล้องเป็นคนขาย อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็น้ำผลไม้ปั่นเนี่ยร้านแม่ขายร้านคานาบิส นี่เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า มะพร้าวปั่น อร่อยมาก นี่เดี๋ยวอันนี้ไฟดับแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวจะบอกว่า ไม่เห็นไม่เห็นนี่ไงเห็นแล้วป่ะ ไฟมันดับแล้วเดี๋ยวตักข้อไก่ขึ้นมากิน เนี่ยข้อไก่เห็นข้อไก่ไหมแม่ชอบกินข้อไก่เนี่ยตักใส่นี้มันจะได้กินง่าย ในนี้มันร้อนไงเนี่ยข้อไก่เห็นหรือเปล่าคุณผู้ชม เว้ย ข้อไก่ข้อไก่ข้อไก่ รับสมัครพนักงานนะให้เดือนละ30,000 30,000เนี่ยมาขายก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้แหละขายก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วก็น้ำผลไม้ปั่น ให้เดือนละ30,000สนใจทักไลน์มาเลย @lina.gang @lina.gang โทรมาก็ได้ 0816304622 นี่เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวมาแชะข้อกัน เลอะเทอะนิดนึงแต่มันอร่อย นี่คือโปรโมชั่นนะปกติ180นะนี่คิดแค่100เดียว คิดแค่100เดียว ข้อไก่ อร่อยมาก ข้อไก่ข้อไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉันอร่อยมาก ใส่มะระลงไปต้มแล้วน้ำมันอร่อย จะใส่พริกทอดนะ ใส่พริกทอดแล้วก็ใส่ ใบอะไรอ่ะเขาเรียกใบอะไรอ่ะฉันลืมความจำฉันเสื่อมใบอะไรที่เขากินกับก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่แล้วมันหอม อร่อยมาก ใส่ผักเยอะๆแล้วมันหอม ใส่มะระลงไปต้มนะ อร่อยมากเนี่ย อร่อยมาก อร่อย โอ้ยน้ำอร่อยมาก ตีนไก่ อร่อยมากคุณผู้ชม ข้อไก่ อร่อยอ่ะ มันแซ่บมันร้อน น้ำหูน้ำตาไหลแม่ ว้า กินจนน้ำหูน้ำตาไหล มันอร่อยจริงๆเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย ฉันเป็นคนปรุงน้ำเองนะน้ำซุปฉันทำเองเลย น้ำซุปเนี่ยแม่เป็นคน ปรุงเองเลยเพราะว่ากลัวเขาปรุงมาแล้วไม่ถูกใจเลยทำลงมือทำเองเลย ข้อไก่ อร่อยเราใส่เส้นลงไปหน่อยใส่เส้น ไม่งั้นมันไม่อิ่มอ่ะ ใส่เส้นลงไปมันจะได้อิ่ม อร่อยมาก ใส่เส้นหน่อยไม่งั้นมันไม่อิ่ม แทะตีนไก่ข้อไก่มันไม่อิ่ม กินเส้นหน่อยกินเส้นหน่อย ข้อไก่ข้อไก่ กินเส้นหน่อยกินเส้นหน่อย เส้นหมี่เส้นหมี่ ตีนไก่ตีนไก่ อร่อย อร่อยมาก โอ้ย เผ็ด เผ็ดเผ็ดร้อนร้อนอร่อยมาก โอ้ยอร่อย กินแก้เผ็ดด้วยน้ำมะพร้าวนี่ โอ้ยอิ่มอร่อย โอ้ยอร่อย นี่คุณผู้ชมน้ำมะพร้าว ร้านแคนนาบิกแคนนาบิกอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 ศูนย์การค้า เป็นตึกแถว1คูหา เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เที่ยงถึง6 โมงเย็น ชื่นใจ มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็เนี่ยน้ำผลไม้ปั่นมากินได้เลย ลูกชิ้นยืนกินไม่ต้องไปถึงบุรีรัมย์มาที่ร้านเลยชุดละ150ลูกมีน้ำจิ้มมีผักสดให้ด้วยมากินได้เลยเดี๋ยวแม่เปิดแอร์ก่อนร้อนชิบหายเลย ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดร้านฉันเองร้านฉันเอง ร้านฉันขาย เป็นร้านของฉันเองฉันเป็นเจ้าของร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิด เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เที่ยงถึง6 โมงเย็นเที่ยงถึง6 โมงเย็นเดี๋ยวฉันเปิดแอร์นิดนึงร้อนชิบหาย เมื่อกี้ฉันปิดแอร์เพราะฉันกลัวไฟลุกใส่หน้าฉัน อร่อยมาก เนี่ยเรากินน้ำมะพร้าว หวานหอมอร่อยตะกล้องนี่ทำน้ำมะพร้าวอร่อยที่สุดในโลกเลยตะกล้องเก่งที่สุดในโลก